การ์ดขอบแบบนี้
เอ้ย
ขอบแบบนี้มัน เอาละครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมา สุ่มการ์ดโปเกมอนกันอีกแล้วนะครับกับการ์ด โปเกมอนซอสชิลการ์ดชุดเสริมเพิ่มความแกร่ง2ยอดนักสู้ครับ แล้วก็แอบบอกเลยว่าผมลุ้นบาชาโม่นะครับแพ็คนี้ อ๋อแล้วก็ใครที่สอบถามนะครับว่าสามารถซื้อได้ที่ไหน ส่วนใหญ่ผมจะไปซื้อที่ร้านในอินครับ ทุกสาขาเลย โอเคครับเพื่อไม่เสียเวลางั้นเรา เปิดกันเลยดีกว่าครับ เชิญเปิดเลยครับ
มาค่ะซองแรก เอ้ยเปิดดี
<laughs> รอบนี้เปิดดีนะครับเนี่ย
อันนี้เราต้องลุ้นใบที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ลองสุดท้ายครับเหมือนเดิมใบที่อันนี้มีห้าใบครับซองนี้
กาล่าเนงิกาไนท์ค่ะ วาชิบอนค่ะ กันเทิลค่ะ โคโลโมริ อ้าว <laughs> ลืม
พอเปลี่ยนจำนวนลืมทุกทีเลยครับ
ไดทีฮันเอ้ยไดทีฮิว นี่ ลืมไม่ได้
ซองแรกยังไม่มาครับ ผมสังเกตนะถ้าซองแรกไม่มาเนี่ยส่วนใหญ่ จะเกลือนะ
คุณอย่าพูดงั้นสิ เราได้ทำการลงของเรียบร้อยแล้ว
ลงของก็มา
ดักทิโอ วอลเกิล เฮลาคอส
เซรุกุ
ซูรุกุ ไดทีฮิวอีกแล้ว
มาบ่อยๆค่อยๆชิน
ซองที่3เลยค่ะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยผมมองไม่ทันนะเนี่ย
มาค่ะ เพนโดล่าค่ะ โมโนคุราเกะ กาล่าเดซึมาชิเหรอ แล้วก็ วีก้าค่ะ ลุ้นมาเอ้ยมาลุ้น
ตื่นเต้นเหรอเอ้ย เอ้ย
อะไรอ่ะ
ผมรู้เลย กาล่าไฟเยอร์ชัวร์อันนี้ มาครับกาล่าไฟเยอร์วีครับโอ้โห
เอ้ย
แต่อันนี้ยังเป็นแค่ อะไรนะ RR เหรอ
ใช่ ยังเป็น RR เราอยากได้อะไร
ผม เอาจริงๆนะ มันก็มีไอที่แพงกว่าบาชาโมก็มีแหละแต่ว่า ผมเป็นคนชอบบาชาโมไงผมก็เลยต้องการ
เราต้องมาลุ้นกันค่ะ ไปค่ะ โดคุคุราเกะ ชอนชี ดิกดา เมลาวา และก็ เกลือ เกาะหุ้มหน้าอกแห่งกาล่า
อะไร
นี่
ไปต่อเลยครับ
ทำไมเราได้กลิ่นเกลือ จากกล่องนี้
แต่กาล่าไฟเยอร์คน ก็ต้องการเยอะนะเอาไปเล่น
เพนโดล่าค่ะ เม็ดซอน นี่คืออะไรฝึกจิต
จู่โจมต่อเนื่องไง
<laughs> ดิกดา วีก้าอีกแล้ว และก็
แล้วก็ โทกิครับจู่โจมต่อเนื่อง
โทกิอีกแล้ว
พวก full art เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดผู้ชายอะราคาจะไม่แพง
ต้องเป็นผู้หญิงนะคนนะ
<laughs> น่าจะเป็นผู้หญิง
ผู้ชายนี่ไม่ค่อยเห็นราคาแพงๆเลย ส่วนใหญ่เห็นแต่ผู้หญิงเขาชอบผู้หญิงกัน กาล่า เนงิกไน โยเทริเหรอ โยเทริ เพลอพับ ใช่ไหม
น่าจะใช่
ทำไมชื่ออ่านยากจังเลยคุณกล่องนี้ บีเดิลค่ะ จิเมเลียน ไม่ได้ลุ้นอีกแล้ว
ไม่ได้ลุ้นเพราะมันไม่มีอะไรให้ลุ้นไงเล่า
เฮ้ย เราต้องตื่นเต้นไปกับมัน
ผมมันตื่นเต้นตลอดเวลาแล้วครับ ผมเห็นวันแรกก็แตกกันนะ บาชาโม่อะ เห็นเขาลง
หลายคนแล้วเนาะ เราต้องแตกบ้างแล้วล่ะคุณ เกาะหุ้มหน้าอกแห่งกาล่าค่ะ อุลกามอส กาล่าคาโมเนกิ วาชิบอน และ
แล้วก็ ช่วง เชมินอีเชมินนี่เยอะเหลือเกิน หลายเวอร์ชั่นเหลือเกิน
แต่ออกมาใบเดียวเองนะคุณเนาะ
เดี๋ยวก็ออกอีกแหละ
แต่ไม่มีอะไรเกลือเท่าคลิปก่อนของเราแล้วล่ะเนาะ
เฮ้ยคลิปก่อนไม่เกลือนี่
<laughs> ซื้อรู้สึกคิน ฟูชิเดะ กาลาเดสึมาสึ โอ้ย โอ้ยชื่อ เฮอร์เรีย ไม่ได้ลุ้นอีกเหรอ ซัมเมฮาเดอร์
สามีฮาดะ
ฮาเดอร์
เฮ้ย อ่ะฮาเดอร์ก็ฮาเดอร์ อ้าวไหนตอนแรกคุณ up skill มาแล้วไม่ใช่เหรอทำไมจะมาแกะแบบเดิมเงี้ย อุ้ยอันนี้ได้ลุ้นแล้วล่ะอันนี้ได้ลุ้นแล้วล่ะ
มิคารุเกะค่ะ เพลอพับ วอลเกิล กาล่าคาโมเนกิและ
แล้วก็ เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยได้อยู่ละไม่ได้
ไม่ได้ อินเทเลียน ไม่ได้ โอ้เห็นจู่โจมต่อเนื่องโผล่มานึกว่าจะมี ความโชคดีเกิดขึ้นกับเรา
โคคูน เมสตอน มิปลิม กาล่าเดสึมาสึ และ เซเวอรี่ค่ะ
ไม่ออกเหรอ ช่วยพับนะ สองที่เท่าไหร่ ไม่นับ
ไม่นับเรา
เดี๋ยวใส่เลขเอา
ใช่
เดี๋ยวนี้เราใส่เลขเอา
เราจะให้อุ้ย
อุ๊ย
จะให้คนตัดต่อเขาเหนื่อยเล่นๆ
เฮ้ยเห็นสีลุ้ง
โทกิค่ะ แลนเทิร์น ฟูชิเดะฟูชิเดะโอ้ย เดลิเบิร์ดและ ก็ อุ้ย หุย
พัจจิลูดอนพัจจิลากอน สักตัวหนึ่งพัจจิ
มันเยอะมากเลยนะเราอะตัวเนี้ย คุณ ได้กลิ่นเกลือไหม
ยังหรอกมันเพิ่งออกมาแค่นี้เองมันต้องมาอีก
แต่แต่ละตัวที่ออกมามันก็
นี่ไงเราได้กาล่าไฟเยอร์มาแล้วไง
เราอาจจะได้
เราจะได้ บาชาโมเราต้องการแค่บาชาโม
เพโลลิมค่ะ เดลิเบิร์ด ดาคุมะ เมลาวา หรือเมลาวา และ
แล้วก็เฮ้ย การ์ดขอบแบบนี้
เฮ้ย
ขอบแบบนี้มัน โอ้โห
นึกว่าจะเป็นผู้หญิงนะ โทกิค่ะ SR ด้วย <laughs> แปลว่า
แต่ว่ามันจะไม่ออกแล้วสินะ โอ้ยโทกิคุงนายทำแบบนี้กับเราได้ยังไง
เฮ้ยหรือว่าแบบว่าพอเราพูดกันก่อนหน้านี้เรื่องผู้หญิงผู้ชาย ก็เลยแบบอ่ะไม่อยากได้นักใช่ไหม
ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีสิ
มันแปลว่าอะไรคุณ
เนี่ยจริงๆต้องได้คุระละนะทำไมเราไม่ได้
คุลาลาค่ะ ดันโกโล อุลกามอส โคโลโมริ และ
เทบริม
คุณหน้าแห้งอีกแล้ววะ
หน้าแห้งนี่ครับโทกิมา
ถ้าหลังจากแพ็คนี้เริ่มเงียบๆทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เครียด
อย่างน้อยบาจาโม่วีแม็กมาให้ชื่นใจหน่อยเถอะ
เทปบริมค่ะ เมโนคุราเกะ กันเทิล จูลิเนะ จูลิเน่ จูลิเน่ อ่ะ สักชื่อหนึ่ง ความเชื่อมั่นของคารินค่ะ ไม่ได้ลุ้นเลย
และความเชื่อมั่นของฉันล่ะ
เฮ้ย มันต้องมา มันต้องมา
อย่างน้อยขอ บาชาโมวีแม็กหน่อยแล้วกันนะครับ
มันต้องมาแหละคุณ
เสียงอ่อยๆนะ
แต่ไม่รู้กล่องไหนนะ แต่ต้องมาแน่นอน
กล่องไหนคืออะไรไม่ใช่กล่องนี้หรอ
<laughs> ดักทิโอ จูลิเน่ ดาคุมะ คิบาเนียแอ
แล้วก็
น
สเปียร์จู่โจมครั้งเดียวครับ
ครึ่งกล่องแล้วอ่ะคุณ
สีทองจะมาไหม
ไม่น่าแล้ว <laughs> คลิปก่อนๆฉันก็มีหวังแบบนี้แหละ แต่ไม่มาเลย ดรักทิโอ ซูรุกุ นาเกสเกะซารุ แซงกูดอุ๊ยน่ารักมากอ่ะ กระต่าย
หมา
ใช่เหรอ
หมี ไปเถอะ <laughs> แล้วก็ จู่โจม อินเทเลียนจู่โจมต่อเนื่องครับผม
มาค่ะทุกคน มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ มาลุ้นกัน โคโคโรโมริ คิบาเนีย เพลอปพับ โยเทอรีแอน
แอน
เกลือ
อุลาละ
คุลาละ
ทำไมไม่มาแทน
โทกิ โทกิน้อยน่าสงสารมาก
นั่น ทำไมไม่มาแทนตัว
เป็นการเปิดวันแรกที่ เศร้า
ที่นี่ไปตอนรับชายเว้ย
<laughs> เพนโดล่า แซงกูส เฮลาคอส นาเกสเกะซารุ แต่เสียงสะท้อน มันกึ่งกล่องในหัวใจ
มันไม่มา ยังไม่มาผมยังมีหวังอยู่ผมยังมีหวัง
อุ๊ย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 ทุกคน
ยิงวับอีกแล้วเหรอ
ทุกคนต้องทำเป็นไม่เห็นนะ โคโคโรโมริ เมลาวา ปีโด กันเทินแอน
แอน ธาตุสายฟ้า ไม่ใช่วิเซอร์เป็นท่าต่อสู้แล้ว
ใส่ เอฟเฟกต์เสียงเพลงต้องมาด้วยนะ ไปอึช
อ้า
ทุกคน ทุกคน
ว่าจีละก้อน
โคตรเกลือ
วี
ทุกคน
บาชาโมของผมอยู่ไหน บาชาโมผม
มันวีกี่ใบแล้วอะคุณ
วีสองใบแล้วยังเหลือ V Max อยู่หนึ่ง หรือเปล่าไม่รู้
เราจะลุ้นกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
อุ้ย V Max
นี่ จะดูว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ แต่เสียงสะท้อน กาล่าเดซึมัสึ ฮาบุเน็ก บีเดิล และ
ทัดไฟเถอะ โอ้โห รู้เลย ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
เราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะ
โอ้โหเปิดเลยเปิด กาลายาโดคิง VMAX โอ้โห โอ้โห
สองใบแล้วทุกคนวันนี้กาล่ายาโดคิง แล้วแบบนี้ VMAX จะมาอีกไหมคุณ
ไม่รู้ผมไม่รู้เลทครับ
เอ้ย
ดำ
ดำดำ
ดำดำ
โคมไฟต้อนรับไง ดี
มันจะต้อนรับเราจริงๆหรือเปล่าเมื่อกี้ก็ ใส่หัวไปหลายทีแล้วเนี่ย
อันนี้เพลอพัฟค่ะ ดิกดา แซงกูส
แล้วก็
และ
กาล่ายาโดคิงวีแน่นอนเลย
มัน
แล้วจะมาเล่นกันแบบนี้เนี่ย
เลิกไหม เลิกเถอะ
อะไรอยู่เนี่ยมันทำร้ายกันเหลือเกิน
ไปต่อค่ะ
เสียใจอ่ะ นี่ไง
เขาอยากให้เล่นแหละ
ฝั่งซ้ายอ่ะมันมีฟิเซอร์ เอ้ยมันมีไฟเยอร์ฝั่งซ้ายอ่ะมีไฟเยอร์แล้วก็กาล่ายาโดคิง เราต้องเปิดให้ได้ฝั่งขวา
ฝั่งซ้ายมันออกมาหมดแล้วล่ะคุณ ต้องไปลุ้นกล่องใหม่แล้วอ่ะ
โอ้โห
เซเวอรี่ค่ะ เมสซอน วาชิบอน มิปริม โดคุคุราเกะ
ยังไม่หมดหรอกมั้งยังมีอีกมั้ง นั่นไง
<laughs> ฟอยแน่ๆเลยคุณ
เขาคงไม่ใจร้ายกับเราหรอกมั้ง
มูแลน จูลิเน่ ดันโกโร โยเทอรี่ และ
แล้วก็
ชะดัน
อุลาโอจุดโจมครั้งเดียว
นี่ไง คุณต้องการไปเล่นไง
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้
4 5 นี่เดี๋ยวเราจะเปิดอีก2ซองนะคะ แล้วเราก็จะมาลุ้นกันดีกว่า
5 ซองสุดท้าย
ว่าจะเกลือทุกซองเลยหรือเปล่า
มันสามเมฮาร์ดมันไม่ใช่มัน ไปฮาร์เดอร์ ฮาร์เดอร์ก็ฮาร์เดอร์
นี่ค่ะ
ไม่ใช่ฮาร์ดะหรอ
ซัมเมฮาเดอร์ค่ะ คิบาเนีย
โอ้โหมาต่อกันเลยนะร่างหนึ่งร่างสอง
ซึรุโกะ เฮเรเรียและ เกลือ โทกิ
ไปไกลเลย
โกดโกดโกด ค่ะนี่เรามาดูกัน
พอแล้วนะ พอแล้วนะการล่ายาดูคิงพอแล้วนะ
เพโลลิมค่ะ เมสซอน ฟูชิเดะ มิดบริมแอน กาล่า เดดเบิร์นค่ะ นี่
ห้าซองสุดท้ายครับ
ใช่ไหมคุณ โอเคค่ะเดี๋ยวขอเคลียร์สถานที่สักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ทะแดง มาค่ะเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่า จะเกลือหรือไม่เกลือกันแต่ตอนนี้เรามา ดูไพ่
เกลือกันก่อนนะครับ
มิคารุเกะค่ะ แลนเทิร์น นาเกสเกะซารุ บีเดิลค่ะ ซูรุสคิน ฮาบุเน็ก เฮราคอส กาล่าคาโมเนกิ เดเดีย อุลกามอส ดาคุมะ เฮราคอส โคคูน โคโลโมริ วอลเกิล ฟูชิเดะโอ้ยฟูชิเดะค่ะ ความเชื่อมั่นของคาริน ชอนซีโอ้ยชอนชี
เป็นอะไรเล่นนุกเหรอเนี่ย เอ้ยชอนจีเอ้ยชอนจีถูกแล้ว
ค่ะดันโกโร่ค่ะแล้วก็เดลิเบิร์ดค่ะ
โอเคครับ5ใบสุดท้ายของเรา จะมีความเกลืออยู่ในนั้นหรือเปล่า
เริ่มกันเลยนะคะ
ครับผม
ที่ใบแรกมา เราจะเกลือทั้ง5ใบไหมคุณ
ไม่หรอกมั้งเขาไม่ใจร้ายกับเราหรอก
มาค่ะ 1 2ไป
จิเมเลียน จู่โจมต่อเนื่อง
ต่อเลยนะคะ ไปบลิมออน เห็นไหมทุกคน เห็นแบบเกลือๆไหม มาค่ะ
ไม่หรอกมั้งต้องได้สักใบหรอมั้งอะไรก็สักอย่างสักใบหรอมั้งเขาคงไม่ใจร้ายหรอก
ลุ้นลุ้นลุ้น
น่าจะได้วีอีกใบมั้ง
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ยาโดคิง พัดจิอะไรนะ <laughs> เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
หนึ่ง สอง จุ๊บ
โอ้โห บาชาโม วีจุดโจมต่อเนื่องอย่างน้อยนายก็มาให้เราชื่นใจสักหนึ่งอันให้เรารู้สึกว่า นายมาหาเรานะ
<laughs> ถึงจะไม่ได้ตั้งใจก็เถอะ มาค่ะ พร้อมนะ
พร้อมครับ
แข่งขันอยู่2ใบสุดท้าย ไป กีไกอาร์สค่ะ
ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งไปสุดท้าย
พร้อม อึช โวโทลอสเหรอ
ครับผม โอเคครับงั้นเรามาดู ผล ประกอบการกันดีกว่านะครับ เริ่มจาก โปเกมอน V นะครับก็จะมี กาล่าไฟเยอร์ V ครับ พัจิรากอน V กาล่ายาโดคิง V ครับ แอบเสียใจ
เขามาเป็นคู่คู่
แล้วก็ บาชาโม V ครับ อันนี้ผมชอบส่วนตัวไม่แพงหรอกครับแค่ชอบส่วนตัว ต่อไปก็โปเกมอน VMAX นะครับก็จะได้เป็น พัจิรากอน VMAX ครับ ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ <laughs> กาล่ายาโดคิง VMAX ครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือ โทกิ SR ครับ จู่โจมต่อเนื่องนะครับ ก็ รู้สึกว่า V นี่จะได้4นะครับบล็อกนี้ V ได้4 VMAX 2ใบ แล้วก็ SR หรือบางกล่องอาจจะโชคดีได้การ์ดทองนะครับก็อีก1ใบน่าจะประมาณนี้นะฮะ rate ของบล็อกนี้ แล้วก็ถ้ายังไงถ้าชอบดู พวกเราเกลือกันแบบนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ